วันที่ 16 ตุลาคม 2566 นายพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เปิดเผยว่ากระทรวงพลังงานเตรียมกลับไปพิจารณาแนวทางการปรับลดราคาค่าน้ำมันเบนซิน เพื่อช่วยเหลือค่าครองชีพให้กับประชาชน ซึ่งเบื้องต้นจะทำให้เทียบเคียงกับการลดราคาน้ำมันดีเซลในช่วงที่ผ่านมา เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนค่ะ โดยในการประชุมครม.ครั้งนี้กระทรวงพลังงานรายงานรายละเอียดมาแล้วเบื้องต้น 2 ทางเลือก และได้นำมารายงานให้กับที่ประชุมครม.รับทราบแล้ว แต่ยังไม่โดนและครอบคลุมการช่วยเหลือตามที่รัฐบาลตั้งใจไว้ โดยทางเลือกแรกคือการช่วยเหลือกลุ่มผู้ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เหมือนที่ทำมาก่อนหน้านี้โดยใช้เงินเดือนละ 95 ล้านบาท ส่วนทางเลือกที่ 2 ค่ะ คือการช่วยเหลือขยายจากผู้ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เพิ่มไปยังกลุ่มผู้มีรายได้น้อยโดยใช้เงินเดือนละ 4,000 ล้านบาท ซึ่งส่วนตัวไม่เห็นด้วย เพราะนโยบายของรัฐบาลต้องลดราคาน้ำมันในภาพรวม ไม่ใช่ช่วยเหลือเป็นกลุ่มๆ จึงได้บอกให้เจ้าหน้าที่กลับไปทำรายละเอียด โดยให้เพิ่มทางเลือกที่ 3 คือลดราคาน้ำมันเบนซินในภาพรวมแบบน้ำมันดีเซล โดยตั้งเป้าหมายว่าต้องลดลง 2 บาท 50 สตางค์ต่อลิตร และให้ตีกรอบเวลา 2 สัปดาห์จากนี้ต้องได้ข้อยุติ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้คนไทย รวมทั้งให้ตั้งกรรมการศึกษาโครงสร้างราคาน้ำมัน เพื่อแก้ปัญหาราคาพลังงานกำหนดเวลาไว้ 30-60 วันด้วยค่ะ